เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะสำหรับรายการขโมยเสียง
เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกมผีที่ชื่อว่า Phantom Hysteria นะซึ่งไปดูข้อมูลมามันน่าจะเป็นเกมผีที่ตอบโจทย์มากเลยก็คือเราน่าจะเป็นบริษัทกำจัดผีอะไรสักอย่าง มันจะมี skill แล้วก็มีปืนให้เราด้วยเอาเป็นว่ามันน่าจะเป็นเกมที่แบบว่าซีซ่าสามารถเดินเล่นได้นะแล้วก็เกมค่อนข้างที่จะดังมากเลยนะครับเมื่อกี้ที่ตอนที่ผมสร้างห้องขึ้นมาคือทั้งเกมมีแต่เราเล่นกัน3คนนะค่อนข้างที่จะแบบ เกมซีซ่าเกมกระจอก โอเคมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวขอดูตัวละครก่อนละกันนะเนี่ยคือเกมนี้ทุกคนคือผมกับพี่พีจะเป็นอันนี้นะเป็นเหมือนกับอีโมนะแล้วก็มันบอกว่าเราจะกลัวช่วงเวลากลางวันด้วยใช่ไหมพี่พี
ใช่
ค่อนข้างเจ๋งเลยมีเกมที่แบบว่ากลัวกลางวันด้วยเหรอเฮ้ยเนี่ยแล้วก็มีเห็นป่ะ EMFG Rifle พระเจ้าช่วยเลือกคลาสได้ด้วยนะกูเลือกเป็น Shaman เดี๋ยวจะเสกงูขึ้นมาใช่ไหมเป็นเกตมันจะเสกงูขึ้นมายิงผีใช่ไหม
ไม่เสีย
โอเคก็ประมาณนี้แหละนะจ๊ะมีสโตมีอะไรไม่ต้องอธิบายให้มากความไปให้เราเล่นกันเลยดีกว่าเราจะเป็นโอ้มีด่านด้วยนี่เลยกว้างดีแล้วก็เป็นระดับ Expert ไปเลยไหมค่อนข้างยากเลย
มึงดูความยากระดับสุดท้ายดิ
ความยากระดับเฮ้ยความยากระดับชื่อเกม
ยากแบบชื่อเกมเลยอะ
<laughs> Ready ดิกด Ready ดิ
กดละ
Ready เลย Ready
นี่กูกดยังเนี่ย
Ready up
โก้
นี่ไปยัง
โอ้ อย่ามันกดไปยังไง
อ๋อมาให้ไปที่รถตู้บอกให้ไปที่รถ
อ๋อเอามั่วดีกว่า Ready
นี่ บอกให้ไปที่รถโก้
โอเคโอเคไป เที่ยยิงเลย
ด้วย
ยิงเล
ต้องมีปืนเลย
ย
พี่นกหูเลิกยิงดิ ไหนเราต้องเตรียมของอะไรตรงนี้ดูสิมีอะไรบ้าง
แบ่
เฮ้ยกูปาระเบิด
งกัน
กูถืออะไรไม่รู้ว่ากำยานเหรอ
UV light
ดู
ระวังนะมันคือ
ไลท์
จิกโก พี่จิกโก
ฟังกูเหี้ยแล้ว
โอเคไปพวกเรากดใช้งานชิล ถ้าไปถึงกดชิลไม่ได้หรือต้องมีปืนก่อนไอ้ต้องมีโล่ก่อน
เว ลน่าจะยังไม่ถึงมั้ง
Revive <laughs> กดไปเรื่อยเลย
โอ้ยอุณหภูมิ15ที่ผมยืนอยู่
นี่แหละเบเกตมันอยู่ตรงนี้แหละเบเกต
เฮ้ยไอ้ผี
ไหน
ไปออกมาตบกูเมื่อกี้
เฮ้ยว่ามาตบได้ด้วย
ออกมาตบเลยอ่ะ กดเปลี่ยนปืนกดอะไรอ่ะ
เลข2
เลข2ไง
มันไม่เห็นเปลี่ยนให้เลยอ่ะ
เปลี่ยนภาษายัง
กูเปลี่ยนไปเลยไม่ได้เลย
ที่มีกดยิงเมื่อกี้เกม crash เลยใครกดยิงแล้วไม่รู้จะแปะ crash เลยเมื่อกี้
พี่ไง
เอา
เฮีย
ไอ้ไปเกตวิ่งไปแล้วดูดิ
เกม crash เลย
กู
กูไม่เห็นกูเห็นมันอยู่ตรงนู้น
ดูไปเกตวิ่งดิ กูมันวิ่งไปแล้ว
โอเคหลังจากที่เกม crash มาพวกเราก็ทำการปรับภาพไประดับ low นะทุกคนเพราะว่าเกมมันค่อนข้างแย่ถ้าปรับ epic คือทุกคนจะ crash ไปหมดเลยรวมทั้งผมด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเลือกเป็น map แรกแล้วกัน basic ความยากเป็นระดับ normal ไปแล้วกันไปพวกเรากด ready เลย โอ้ย ทีอุ้ย map สว่างยังเลยอะ
โอ้ย ระวังนะกระสุนไม่จำกัดนะพี่
<laughs>
เลย100%มันเพิ่มขึ้นได้ไหมมันเพิ่มขึ้นได้นี่หว่า
มันเพิ่มขึ้นได้เรื่อย
แสดงกันปืนก็ไม่จำกัดเลยดิ
แต่ว่ายิงได้เรื่อยๆ
เอ้ย UV ทำงาน เปิดใช้งาน UV พี่เปิดใช้งาน satellite cannon ดิมึงถือขึ้นมาดิ
ๆกดอะไรอ่ะ
ไอ้ปืนมึงไง
สอง <laughs> สองของพี่
อ๋อปืนอ่ะ
เปิดไฟฉายหน่อยดิมองไม่เห็นเลยเออว่ะ
เนี่ยสว่างมาก
เปิด
นี่ไง
เลย
เลย
<laughs> ก็เล่นอย่างนี้ไปเลยไอ้เหี้ยมันมืดจังวะ
เออมันมืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
แถวนี้ EMF 3 EMF 3ตรงเรา
อ่ะค่อยๆหาผีไปแล้วกันนะกูก็อยากจะเห็นผีเหมือนกันมันเป็นยังไง
ผมกำลังเดินตาม EMF อยู่ EMF 3ตรงนี้ตรงที่เราอยู่แถวนี้แล้ว
เฮ้ยมันบอก back you to your room เมื่อกี้ มันขึ้นข้างบนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยปืน เมื่อกี้เห็นป่ะเห็นผีนะ
เออ
เห็น
มันโผล่มาปุ๊บอ่ะ
อยู่ ผมมาแค่แวบเดียวเอง
ฮะ เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเช็คก่อนเลยอ่ะพี่
<laughs>
ที่ยิงกวาด
สแกน <laughs> สแกนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไฟกระพริบอ่ะ
เมื่อกี้ไฟกระพริบ เฮ้ยตรงนี้ EMF 3อุ้ย 4
เฮ้ยอยู่ แถวนี้แหละน้องบอกเลย
หายไปแล้วมันไปแล้วเมื่อกี้มันแค่3 4มันก็หายไปแล้ว
ผี
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ยิง
โอ้ยผีแม่ชี
โอ้ย
เชียง
มันนั่นมัน
เหี้ยตายโดนไอ้ผีเดินมาตีเลยอ่ะ
โอ้ย
ไอ้ดูจังวะ
<laughs>
ยิงมันเลย ไอ้ผีมันอยู่หลังกู
หมุนเลย
ไอ้มันอยู่มันตีแต่กูต้องไปมันตีแต่กูอ่ะไอ้เหี้ยกูจะตายตายเลยกูตาย
เฮ้ยทำไมมึงตีมึงคนเดียวอ่ะแล้วกูยิงใส่มันมันไม่เป็นไรเลยผีแม่ชีเนี่ย
เรายังไม่รู้มันตัวอะไรเรายิงไม่ได้
มันเป็นแม่ชี
วิญญาณแล้วตอนนี้แล้วทำไมมันออกมาตีไม่หยุดเลยวะพี่สู้มัน อย่าเพิ่งกลับพี่สู้มัน
วาดเลย
ไอ้อุบาทเลย ไอ้คนอุบาท
เฮ้ยเรือใบเหี้ยมึงอะ มั่วเรือใบ
5 minutes later.
พี่ด้านหลังมึงอะนะ
ยิงเลย
โอ้ยผมไอทีเดียว
อีกแล้วมันไล่ตีอีกแล้ว
อีกทีโอ้โก
อะไรอ่ะ ทำไมทิ้งกูไว้คนเดียว
พี่พีลองกดแท็บแล้วพี่พีไปที่ evidence แล้วกดเลือกผีสักตัว phantom แล้วโหวตเลยลองยิงดูเผื่อมันยิงได้
เฮ้ยโหดเลยอ่ะ
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
อะไรก็ได้
วิส
วิทโหวตเลยนั่นแหละ
โหดเลย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ spawn status fragment
Spawning statue fragment
เอา statue
รอ
นั่นแหละนี่ในมุมด้านหลังอ่ะชิดมุมไปเล
ผมรีเกม
ย เดี๋ยวกูดูมุมกว้างให้พี่ เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มีเวลา3 ที
เฮ้ย ไอ้ปีกมังกร พี่
โอ้ ไอ้ตีอะไรกู
พี่ หยิบปีกพี่หยิบปีกพี่ฟังไม่ดี
พี่ หยิบปีกมังกร
กด F หยิบปีก
ไม่หยิบไม่ได้โอ้ตีกูอยู่นั่นน่ะ
เที ย
พี่ทิ้งเทียนพี่ก่อนพี่ทิ้งเทียนพี่ก่อน
กดไลค์กดไลค์
กด X
กด X ปี
นั่นแหละ
บังพี่มันเป็นโลกกำบังเทีย
ไอ้กันได้ไอ้เหี้ย
เก่า ตรงมาพี่ตรงมาตรงที่มันอยู่หน้าพี่ ก็
ไอ้ปีกระเด็น
มันฉกมันฉก
ไอ้ปีกระเด็นเลย แล้วปืนมีไว้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ทำไมอ่ะว่าเจียวอ่ะ
ให้กูเล่นอีกสักรอบดิ พี่
เอาระดับโนวิดไหมเรามาเพื่อฆ่า
ความยากระดับชื่อเกม
ไอ้ความยากระดับเทียความยากระดับชื่อเกมด่านสุดท้าย
กะเอาตายเลย
เดี๋ยวกูเปลี่ยนคลาสก่อนไอ้เหี้ย Swordman เลย
มันจะก้อนละ
สัตว์แมน
Swordman กูนักดาบไอ้เหี้ยโอ้ยสว่างว่ะ
โอ้ยบ้านดี
เฮ้ยแมปก็สว่างเลยอย่างงี้นี่ไล่เลยเหี้ยนี่เบเกตเอาระเบิดมือมา
เฮ้ยมันเป็นทุ่งโล่งๆเลยอ่ะเจ๋งมาโผล่มาตรงไหนก็ได้
เฮ้ยเราโหวตเลยไหมฆ่ามันเลย
โหวตเลย
ตัว ฮะ beholder ไหม
เป็นอะไรกดไปนะ
โอ้ยโดนกัดผีอะไรไม่รู้
ฮะ ไม่ใช่แม่ชีใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยผีใหม่ว่ะ
โอ้ยมันกัด
เฮ้ยผีคลาน
เฮ้ย อยู่กับพื้นมาอยู่กับพื้นนี่ไง
เฮ้ยทำอะไรไม่ได้ด้วย ไปเกต
โอ้ยหยุดมาหาผมดี
นั่นน่ะโลมังกรนะ
ผมก็ไม่จะตาย
ไปเกตถ้ามึงตายปีมังกรมันจะบินออกไปเลย
ผมก็มักจะฮิสทีเรีย
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
อย่าพูดมั่วไอ้
จำไม่ได้ โอ้ยห้องอะไรเนี่ย
โอ้ยเชี่ยปฏิกรณ์อาร์คอยู่ห้องนี้เลย
โอ้ยมันมากัดผมโอ้ยช่วยด้วย
ช่วยอะไร
กูช่วยแล้วโอ้ผีเด็กมันผีเด็ก
ใครก็ได้เดินนำผมดีมันจะตายเรื่อยหรือหนึ่งไม่งั้น <laughs> ปีกไปจะเล่า
ตัว
วิ่งจะไปหนี
ก็
เอาละปีกอ่ะ ปีกเลย
ป ลาเก็บด้วยพี่เก็บทั้งปีกและเก็บทั้งเสา
5 minutes later.
นี่รูปปั้นเนี่ยรูปปั้นเนี่ย
รู้ป่ะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
กด เลขหนึ่งแล้วโยนกด X เลขหนึ่งแล้ว X
เชี่ย
ตามมันเลย
โอ้ย แน่จริงมึงก็มา
เอากูออกไปไม่ได้
โดนดูเธอโดนดูโดนฮิสซีเรีย
เฮียยิงเลย
ไอ้ยิงมึงก็ออกมาฮิสทีเรียพี่ด้านหลังนี่มุมดี
พี่ยิงเมือกเลือดมันจะลดไหมเมือกที่อยู่ตามกำแพงเฮ้ยมันมาแล้ว
นี่มันมุมตายคู่ด้วยวะ
มาแล้ว
ไหน
มันอยู่เท้าพี่ ไปแล้ว
เฮียกี่โม
มันเมื่อกี้มันมาแล้วมันก็ไปแล้ว มันมาแล้วเลย
เฮ้ย
ชิงตัดหน้ากูไปกันหมดเลย
ตอนนี้
ไอ้เหี้ยเอา
เฮ้ย ที่ เกมโคตรกระจอกเลยอ่ะ เกมกระจอกชิบหายเลยอ่ะโอ้แล้วอย่างแพงอ่ะไอ้เหี้ยราคา นี่เปิดหน้าร้านค้าเลยประจานเลย ดูราคา220 บาทส่งให้3คน แง่บวกเป็นอย่างมากแง่บวกยังไงวะ เกมมันแง่บวกตรงไหนวะเนี่ยไอ้พวกที่บอกว่าแนะนำเนี่ยและเล่นไปถึง197ชั่วโมง200ชั่วโมงนี่หมายความว่าไงวะนี่ก็เปิดเกมทิ้งไว้ปะเนี่ย
เว้ย400 ชั่วโมงนี่ไม่ใช่แล้วผมไม่เชื่อ
ขี้โม้
ไอ้กี่โมงปะเนี่ยเกมนี้แล้วผู้เล่น3คนมึงเล่นอะไร โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็เกม Phantom Hysteria นะก็สำหรับบทวิจารณ์ทั้งหมดแล้วก็ที่เราเล่นมาก็อย่าไปซื้อให้เสียตังค์เลยนะเพราะว่าจบหลังจากนี้ก็คงจะ refund แล้วนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามนะพวกเราต้องขอขอบคุณขอบใจกับไป thank you ณจุดนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ กูละเซ็งเกมเนี้ยเนี่ย ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า